สวัสดีครับเพื่อนท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนท่านผู้ชมครับ ไปพบกับเจ้าพิซซ่านะครับที่ทานกันทั่วโลกแล้วก็เป็นที่นิยมของ เพื่อนๆนะครับ วันนี้เจอโดยบังเอิญนะครับกับพิซซ่าที่มาแบบบนรถแล้วก็ทำได้น่าทานมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันก่อนนะครับ เพื่อนๆครับนี่ก็คือหน้าตาเจ้าพิซซ่าที่ทำแล้วนะครับ ก็มีหลายหน้าด้วยกันนะครับก็สามารถที่จะ รับประทานได้เลยนะครับนี่ทำแบบ เร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ เป็นอุปกรณ์เอามาทำแบบสดๆเลยนะครับ นอกจากน่าทานแล้วนะครับเพื่อนๆระหว่างนี้นะครับเพื่อนๆผมก็ได้มาเจอร้านพิซซ่านะครับซึ่งทำแบบ เร็วมากๆเลย เจ้าของอยู่ไหนนะ เอ้าสวัสดีครับเจ้าของพิซซ่านะครับ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงครับโอ้โหพิซซ่าน่าทานมากๆเลยนะครับ พี่อยากจะรู้ว่าความเป็นมาเป็นไปของพิซซ่านี่ ชื่อว่าอะไรครับ คนรู้จักเขาชื่อว่าอะไรครับโอ้โห
พิซซ่าเรียวครับ
เป็นพิซซ่าเรียว
พิซซ่าเรียว
พิซซ่าเรียวนะ
ใช่
ครับ โหเห็น น้องทำแล้วเนี่ยน่าทานมากๆเลยนะครับกับบรรยากาศที่
ครับครู ได้ครับ
ผมเห็นแล้วนี่อดใจไม่ไหวแน่ๆเลยนะครับ เดี๋ยวขอถามน้องน็อตหน่อยครับว่าความเป็นมาเป็นไปนะครับในการที่มาจับธุรกิจพิซซ่านี่ต้องไปเรียนรู้ที่ไหนมาครับ
ครับผม อืม เรียนรู้ด้วยประสบการณ์
ด้วยประสบการณ์
การ ไปอยู่ร้านพิซซ่าอยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็ได้กลับมาอยู่บ้านก็เลยได้เอาความรู้จากที่พอมีเอามา
หมายถึงว่าเราได้ไปฝึกงานที่ร้านพิซซ่า
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วก็มาพัฒนา
ถูกต้องครับ
โอ้โหนี่ก็เป็นพิซซ่าที่อร่อยนะครับ
ใช่
แล้วก็มีกี่หน้าครับ
มีทั้งหมด9หน้าครับ
9 หน้าด้วยกันนะครับ
ครับผม
อย่างเช่นหน้าแรกนี่ที่อยากจะเห็นคือหน้าอะไรครับ
อันนี้ฮาวายเอียน
ฮาวาเอียนนะครับ
ครับผมหน้าที่เป็นหน้าที่นิยมมาก
แล้ว หน้านิยมเนี่ยใส่สับปะรดนี่นะครับ
ใช่ ใช่
แล้วหน้าที่2แล้วครับ
ผักขมชีส
หน้าที่3
เปปเปอโรนี่
เปปเปอโรนี่นะครับ หน้าที่4นะครับ
แฮมชีส
แผ่นชีสนะครับ แล้วเป็นหน้าที่5
ไส้กรอกชีส
ไส้กรอกชีสนะครับหน้าที่6นะครับ
ปูอัดชีส
ปูอัดชีส
ครับผม
โอ้โหนี่ก็มีทั้งหมด9หน้าด้วยกันใช่ไหมครับ
อันนี้หน้าที่จะทำเป็นหน้า original ครับ
original นะครับ
เป็นมาเกริต้าครับ
มาการิต้านะ
ครับผมเป็นหน้าดั้งเดิมของ
เอ๊ะเพื่อนๆ พิซซ่าเลยใช่ไหมครับ
พิซซ่าครับ
ครับ ก็เห็นน้องทำแล้วก็เร็วมากๆเลยนะครับแล้วหน้าตาเนี่ย ฝรั่งทั่วโลกต้องมามองเลยนะครับว่าหรือคนทั่วโลกมามองเมื่อเห็นพิซซ่าที่น้องทำเนี่ย ว่าเป็นการ พัฒนาเรื่องของอาชีพนะครับ โดยที่พิซซ่าก็เป็นที่ต้องการและคนทั่วโลกได้รู้จักนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นอาชีพ ได้อย่างสบายนะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆอยากจะไปอุดหนุนเนี่ย นะครับน้องน็อต
ครับผม
มีการเปิดร้านอยู่ที่ไหนครับ
ที่ตลาดถนนคนเดินโพธารามครับ
ตลาดคนเดินโพธาราม เวลาช่วงไหนครับช่วงเย็นหรือช่วงเช้าครับ
ช่วงเย็นครับ
ช่วงเย็นทุกวัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะไปเจอกับ
พิซซ่าเรียว
พิซซ่าอร่อยร้านชื่อว่า
พิซซ่าเรียว
พิซซ่าเรียวนะ
ครับผม
ก็ฝากเพื่อนๆไปอุดหนุนด้วยนะครับนี่ก็เป็นกิจกรรมดีๆนะครับวันนี้ ได้มาเจอนะครับ ผลผลิตที่คนไทยเราทำพิซซ่านะครับแล้วก็ ทำแบบบ้านๆนะครับแล้วก็หน้าตาอร่อยมากๆเลยนะครับ วันนี้อยากจะเชิญชวนเลยครับเพื่อนๆไปอุดหนุนน้องนะครับส่งเสริมอาชีพกันให้กับคนไทยนะครับ โดยที่ น้องขายอยู่ที่ตลาด
ถนนคนเดินโพธาราม
ถนนคนเดินโพธารามนะครับ
ตลาดมังกร หรือตลาดทรายตลาดมังกร
ตลาดอะไรนะครับ ครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้ด้านล่างให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยจ้า
ฝากเบอร์ติดต่อไว้ด้านล่างได้ไหม ถ้ามีใครสนใจบอกเบอร์ให้หน่อย
0848007803
ครับขอบคุณน้องน็อตด้วยนะครับวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ
ครับผม
ที่จะ อยากรับประทานพิซซ่ากับ ไทยทำนะครับแล้วรสชาติ เห็นแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนที่เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้ได้มาเจอพิซซ่าอร่อยก็เอามาบอกกล่าวกันนะครับเรื่องของ คนไทยทำนะครับพิซซ่าแต่รสชาติ นะครับ ไม่แพ้ทั่วโลกนะครับเป็นวิสาหกิจ ชุมชนได้เลยนะครับเรื่องของการทำพิซซ่านะครับ แล้วน้องก็สามารถที่จะแบ่งปันความรู้กับเพื่อนๆได้เลยนะครับว่าถ้าอยากไปเรียนรู้เรื่องการทำพิซซ่านะครับก็สามารถที่จะมาพบน้องได้ที่ตลาดคนเดินโพธารามนะครับหาดทรายโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับมาอุดหนุนน้องนะครับสินค้า ไทยทำนะครับ ก็เป็นพิซซ่าอร่อยของน้องน็อตนะครับ
โหระพา
ท้ายคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆรับชมทุกท่านเลยนะครับแล้วก็มาอุดหนุนผลผลิตของคนไทยนะครับเพื่อให้ ผู้ชมนะครับได้ทานของอร่อยไม่ต้องไปถึงเมืองนอกครับเมืองไทยก็มีพิซซ่าอร่อยทานนะครับคลิปนี้สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับที่มารับชมด้วยนะครับ